สวัสดีเด้อคอยเองฮะแม่เอ้ย มาหยัง ไปไปชิวๆไป กินพิซซ่าน้ำบอ แฮ่เฮ้ยเอา ปั๊บเดี๋ยวก่อน อย่าเปิดดีกว่า มาลองเท่า ฮะ ปล่อยแดกเขาหรอก เฮ้ย เฮ้ย มันยังหาย ฟ็อกซี่มันหายไปแล้วน่าวิ่งมาในความเร็วสูงฮ่าฮ่าตายปิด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 เอาปิดไม่ถึกเอา
ย่ำ
ตายตาย จึก มึงควายหลาย เอา เฮ้ย ไฟดับ
หวัดดีเด้อคอยเอง
ชิบหายแล้ว เพลงจังซี่ โอ้ยบักบี
แม่นแล้ว
ไปไกลๆคอยเลย
คอยเอาพิซซ่ามาให้
คอยบ่เอา
เอาไป
no จังซี่ละ ฮะ จังซี่ มันมาบ่ได้ ฮะ บักบีหลังหลาย
อุ้ยเออ
เฮ้ย เล่นน้ำแน่ บอ เล่นน้ำแน่
เล่นน้ำแน่
บ่แม่นนั่นแล้วจังซี่เฮ้ย แบทแมน นี่เฟตตี้ จะคิดว่ามันคือเฟตตี้บ่
บ่ฮู้
อย่าห้องมาไหม ไปละ สลายโต คือโง่หลายแท้ เฮ้ย ห่อนหลาย เปิดไฟเอาบ่ติด มันยังอีกอะ
ท่านไฟฉายอยู่พี่
เฮ้ย
นี
เอ้า
่
เอามาก่อน 200 บาท200เอาไป
เฮ้ย เออ
ยี่มาแม่น200เด้อ ก็บ่แม่นละ เอา มีหยังอีกล่ะ เฮ้ย กูมาแล้ว
ชิบหายฟ็อกซี่
มึงตาย มึงตาย ไอ้ยามมึงตาย มึงตาย ควายหลาย บักฮา เฮ้ย บ่มีหยังทำ นี่ เล่น
เอ้ย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแหละ
ยังอ่ะ ยังอ่ะ ยัง
นี่แหละ
นี่
เฮ้ย เบิ่งแป๊บ เฮ้ย นี่200 บาท ให้มา บ่ให้ ไป เออ เจ็บ เฮ้ย หายไปแล้ว ไปใส่ เอากูเข้าไป เอากูเข้าไป เจนี่ บอ เฮ้ย เสียงหยังอะ
ลำระบำชาวเกาะไพเราะสนอต่อใจใช่นะ
สวัสดี เฮีย
มีขอบ้า
หิวแค่น เฮ้ย นั่นมัน ของเล่น คือออกละ007ภาคใหม่ ฮะเบิ่งซะ จะเอ๋ เออจะ เออ มีหยัง มีหยัง มองหยัง มองใครวะ ถ่ายรูปแป๊บ ลงเฟซบุ๊กเอา แล้วก่อน ชิบหาย ชิบหายละ
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป Five Nights at Freddy's Animation 1-3 นะครับภาคอีสานนะครับผมนะฮะคลิปนี้ครับเป็นคลิป ของคุณCrazy Boris Production นะครับผมฮะซึ่ง นะก็ ฉบับเป็นยังไงก็ไปดูฮะไปดูเอานะฮะ ถ้าชอบกดไลค์นะฮะแล้วก็ถ้าจะติดตามผมก็กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนๆเห็นก็กดแชร์นะครับผม ส่วนถ้าจะติดตามรายละเอียด นะฮะก็ไปที่fanpage Farmcast Gamer TV Channel นะครับผม ส่วนวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ บ๊ายบาย